สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะทุกคน อตอนนี้ก็มาตัดหญ้านะครับในล็อกยาง ก็มาแวะมาดูมันนะครับปีที่แล้วที่น้ำท่วมนะครับ ปกติแปลงนี้นะครับยางสองร้อยต้นนะครับ ก็จะปลูกมันได้ประมาณ ทุกปีก็จะ ขุดมันได้ประมาณสี่ตันนะทุกคน ปีที่แล้วนะครับน้ำท่วมนะครับมันเน่านะครับ ล็อกนี้จะปลูกไม่ได้ครับช่วงนั้นน้ำเยอะมากนะครับ นะครับได้สี่ตันแล้วมันเน่านะครับเหลือแค่สองตันนะทุกคน ผมก็เลยทำการ ขุดออกแล้วปลูกใหม่นะครับช่วงช่วงปลายฝนนะครับ คือช่วงพายุลูกสุดท้ายนะครับ บริเวณนี้ก็จะปลูกไม่ได้เลยนะครับน้ำจะปุ่มเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูนะครับมันอายุประมาณสามเดือนนะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ไว้ใจได้นะครับ ไวมากนะครับเป็นพันธุ์ที่ลงหัวไวมากทุกคน ก็คือพวงเพชร นี่ทุกคน พันธุ์นี้ต้องมีติดสวนนะครับทนโรคด้วยนะทุกคน พันธุ์นี้ผมสังเกต ได้ว่ามันไม่เป็นโรคใบด่างเลยนะครับทุกคน แล้วก็ลงหัวไวเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูต้นเล็กๆต้นเล็กๆก่อน นี่ ดูนะครับมันสามเดือนครับดินแตกแล้วทุกคน จะลงหัวไวมาก ต้นนี้ นะครับ ดูครับเพื่อน เนี่ย ดินจะแตกหมดแล้ว ลงหัวไวมากนะครับพันธุ์พวงเพชร ดูพันธุ์อื่น ดูพันธุ์อื่น เพิ่งเริ่มแตกนิดเดียวนะครับ พันธุ์นั้น ใจแอนนะครับดินยังไม่แตกเลยนะครับ นี่ดินแตกนิดเดียวแต่เรามาดูพวงเพชรทุกคน เนี่ยต้นนี้นะครับ เล็กกว่าต้นนี้อีกนะครับสังเกตดูนะครับ ต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นนี้จะเล็กแต่มาดูที่ดินนะครับมาดูที่ดิน นะครับลงหัวแล้วทุกคนสามเดือน เริ่ม เดี๋ยวเอาปุ๋ย นะครับระเบิดหัวมาใส่ได้แล้วทุกคน นี่ทุกคน ดินแตก แตกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราลองมางัดดินดูหัวทุกคนจริงๆแล้วก็ไม่อยากงัดเท่าไหร่ครับกลัวรากก็เสียหาย ในลักษณะนี้นะครับเรามาดูหัวกันว่าจะ ขนาดไหนทุกคน ก็เริ่มสร้างหัวแล้วต้นเล็กๆปึ๊บปึ๊บ นี่ทุกคน เราดูนี่ เขาเริ่มสร้างหัวแล้วนะครับ มันสามเดือน เริ่มเริ่มเริ่ม มันลมเริ่มลงหัวเขาเรียกมันลงหัวนะครับสามเดือนครับ เราต้องมาเพิ่ม แป้ง เพิ่มขนาดให้เขาให้เขาสร้างแป้งเยอะๆ เดี๋ยวเรามาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบกันนะครับช่วงช่วงแรง ตัวนี้ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดินแข็งมากทุกคน มาดู หัวหัวหัว เนี่ยรากก็จะเสียหายนะเวลางัดดูไม่อยากงัดเท่าไหร่ ดูหัวก่อน อันนี้ไม่ผิดหวังครับพวงเพชร ทุกคนหัวหัวหัว นี่มันสามเดือน เนี่ยขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับทุกคนส่วนนี้ นี่ดูหัวมันครับ อืม ไม่ผิดหวังเลยนะครับพวงเพชร กลับเข้าที่ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ทนโรคใบด่างนะครับทุกคน ลองหามาติดสวนไว้ลองไม่ผิดหวังนะครับ แปลงนี้ก็จะไม่ใช่พวงเพชรทั้งหมดนะ ก็จะเป็นรวมๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอีแล่พวงเพชร จะส่วนมาก เดี๋ยวเราจะมาเดินดู ครับ ดินแตกอีกแล้วนะครับ พวงเพชร นี่มาดูต้นนี้ ดูต้นนี้มาดูต้นนี้ นี่ ดูดินดูดิน รากสร้างรากแล้วสร้างหัวแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ผ่านเพื่อนมาดู พันมันนะครับพวงเพชร หรืออีเล่นะครับบ้านเราเรียก มันยอดแล่นะครับ สังเกตดูนะครับ ดินจะแตกดินจะแตก ลงหัวไวมากครับพันธุ์นี้แล้วก็ทนกับโรคใบด่างนะครับ ดินแตก หมดแล้วทุกคน ต้นนี้ใหญ่ๆก็ยังดินแตกนิดเดียวนะครับสู้พวงเพชรไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกัน ลักษณะใบจอกเหลืองๆนะครับไม่เขียวเหมือนเพื่อน พวงเพชรต้นเล็กๆนะครับดิน สร้างหัวใบมากพวงเพชร ต้องมีติดสวนไว้ทุกคน ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพันธุ์นี้น้ำหนักดีด้วยนะครับพวงเพชรหัวสั้นน้ำหนักดีครับผมก็ประมาณนี้ เพื่อนๆท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมนะครับยังไม่กดติดตามช่องเกษตรไทภูก็ฝากกดตามไปด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดต ให้ดูเรื่อยขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สุดยอดลงหัวไวมากทุกคน นี่โอ้โหดินแตก อดใจไม่ได้ ต้องเปิดดู ฟอร์มหัว มันสามเดือนนะครับ พวงเพชร หัวดกด้วย คน นี่เดี๋ยวเรามาพ่นปุ๋ยทางใบกันทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ